ฉีดวัคซีนที่ฝรั่งเศสถามจากร้านขายยาเอาก็ได้ ก็อันนี้เขายินดีบอกเราเลยนะ ก็คือข้างหลังก็ร้านขายยาใช่ไหมที่เมืองกอลมาหรือโคมานี่แหละ วันนี้เราแอบแฉลบมาเที่ยว แล้วเราก็ไปถามเขา เขาก็บอกเออที่นี่ไม่ได้มีให้จองฉีดนะ แต่เดี๋ยวฉันบอกที่อยู่คุณนี่ อยู่ในเมืองนี้แหละ เมืองเมืองโคมานี่แหละ เนี่ยเขาก็บอกเบอร์บอกอะไรเนี่ยนะ ก็คือสรุปว่าถ้าเราจะฉีดวัคซีนในฝรั่งเศสนะ เดินเข้าไปถามร้านขายยา ถ้าเขามีก็จองได้เลย ถ้าเกิดเขาไม่มีเขาก็เนี่ยเขาเขาเขาพูดเองเลยนะ เราไม่ได้ถามนะว่า เออจะไปฉีดได้ที่ไหนบ้างหรออะไรไม่มีเขาบอกว่าเออเดี๋ยว I tell you
เขา ถามว่าเป็น foreigner หรือว่าเป็นคนที่นี่ เขาบอกว่า เราก็เลยบอกว่าเขาว่าเป็น foreigner เขาบอกอ๋อ
อ๋อเดี๋ยว I will tell you
เออ ก็บอกที่อยู่มาเลย
เขา อืม
แล้วก็ถามเขาว่าเสียค่าใช้จ่ายไหม ไม่รู้เหมือนกัน ลองไปถามเขาดูที่เนี่ย ที่อยู่เนี่ย
อืม นี่แหละ
โทรไป โทรไป โทรไปเลยนะ
อ่า ถ้าถ้าอยู่แถวเมืองโคมานะ
วงเล็บอ่านไม่ออกว่ะ
อัน <laughs> นี่แหละ ก็คือเพื่อนๆมาอยู่ที่ฝรั่งเศสก็ไปถามเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยินดีช่วยไงไม่ มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาทำลับๆล่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
พอดีว่าเห็นป้ายตรงนี้เขาเขียนว่าให้โควิด test ภายใน ห้า นาที คืออ่านไม่ออกหรอกแต่ว่าเดาเอาเฉยๆว่าสามารถที่จะ test โควิดได้ที่นี่
อืม
ก็เลยไปถามเรื่องวัคซีนเขา
ใช่ ช่วงเวลาเนี้ยมันควรจะเป็นเรื่องที่แบบควรจะทำได้ไม่ยาก ไม่ได้ต้องมาเกรงใจกัน อืม